ช่วงจับประเด็น คุณผู้ชมครับ ในช่วงจับประเด็นในวันนี้จะมาชี้อาชีพที่เหมาะกับตัวคุณ รู้ลึกรู้จริงลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ กับธุรกิจ คอฟแมน International ซึ่งดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสินค้า และอุปกรณ์เกี่ยวกับธุรกิจกาแฟสดอย่างครบครัน โดยมีแฟรนไชส์ร้านกาแฟสดคอฟแมนกว่า เก้าร้อย สาขาทั่วประเทศ คุณผู้ชมครับ คอฟแมนเติบโตอย่างรวดเร็ว และประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยแนวคิดลงทุนน้อยคืนทุนไว เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจทำธุรกิจร้านกาแฟสด สามารถมีร้านกาแฟสดเป็นของตนเองได้ไม่ยาก โดยใช้เงินลงทุนไม่สูงเลยนะครับคุณผู้ชม สามารถรับผลกำไรที่คุ้มค่า อีกทั้งคุณภาพของกาแฟ ที่เราใส่ใจทุกขั้นตอนในกระบวนการผลิตทำให้ได้รสชาติกาแฟสดที่ถูกคอ ถูกใจคนรักการดื่มกาแฟสดมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแพ็กเกจแฟรนไชส์คอฟแมนนะครับคุณผู้ชม ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากการขายรายเดือนและรายปี ไม่ต้องคืนอุปกรณ์เป็นเจ้าของธุรกิจเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถหยิบนิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย ฉบับเดือนสิงหาคม พร้อมคู่มืออาชีพที่จะมาชี้อาชีพที่เหมาะกับตัวคุณ รู้ลึกรู้จริงลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจ ได้ตามชั้นวางหนังสือชั้นนำทั่วไป หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า แปด ต่อ สามศูนย์ห้า ได้เลยนะครับ